ข้อนี้โจทย์บอกว่า tan a เท่ากับเศษ3ส่วน4แล้ว sin a บวก cos a มีค่าเท่ากับเท่าใด tan มุมใดๆเนี่ยเท่ากับด้านตรงข้ามหารด้วยด้านประชิด ในโจทย์ให้มาว่า tan a เท่ากับเศษ3ส่วน4นั่นคือด้านตรงข้ามของมุม A จะเท่ากับ 3 และด้านประชิดของมุม A เนี่ยก็จะเท่ากับ 4 จากทฤษฎีบทของพีทาโกรัสเนี่ยด้านตรงข้ามมุมฉากก็จะยาวเท่ากับ 5 ตอนนี้เราได้ด้านทั้ง 3 ของรูปสามเหลี่ยมมุมฉากครบแล้ว จากอัตราส่วนไซน์เซตาเนี่ยเท่ากับข้ามฉาก ดังนั้นไซน์ A ก็จะเท่ากับเศษ3ส่วน5 cos เซตาเท่ากับชิดฉาก ดังนั้น cos A ก็จะเท่ากับเศษ4ส่วน5โจทย์ให้หาว่าไซน์ A บวก cos A เท่ากับเท่าใด เราก็นำ3ส่วน5กับ4ส่วน5บวกกัน ส่วนเท่ากันนำเศษมาบวกกันได้เลย ดังนั้นไซน์ A บวก cos A เนี่ยจะมีค่าเท่ากับเศษ7ส่วน5ข้อนี้ตอบข้อคอควายนะครับ